สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาไอเทมลับนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ ช่วยให้มันอะไรอ่ะ มันคือพรมอ่ะที่มันสามารถบินได้ อยู่ใน map ของ kunzbingo's time trial นะครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหากันอย่างแรกให้ทุกคนไปที่ tower นะครับนะ ไปที่ tower นี่กด E แล้วก็มาที่ easy อันนี้นะครับสีเขียว ให้ทุกคนเดินมาตรงมุมตรงนี้อ่ะเดินมาเลย มันจะ teleport ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ก็ตามใจทำอะไรก็ได้ นี่ ก็มีวัดตรงนี้ด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาใส่มาเป็นที่ลับแล้วหรือเปล่าวิธีการได้พรมก็มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ข้างล่าง เห็น ให้โดดลงไปที่ไอ้สีเขียวตรงนั้นน่ะ ก็คือ tower แหละ โดดลงไปเลย ต้องเล็งให้แม่นนะ นี่ต้องเล็งให้แม่น นี่ถ้าไม่แม่นก็ต้องทำใหม่นะ มันอยู่บน tower เลย ก็คือแบบนะ ก็แล้วแต่ว่าจะแม่นไม่แม่นอะ ลองดูอีกรอบนึงเผื่อจะแม่นรอบนี้ ต้องใช้ความแม่นนะ มันถึงจะ เนี่ยไม่ถึง ก็ต้องทำใหม่ ก็ให้ทุกคนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะ ก็คือนี่โอ๊ย บางครั้งก็จะอย่างนี้แหละ มันก็จะงงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ก็ตรงนี้ ลงไปเลย ตรง นี้ แม้มันจะโดดขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง ถ้าบางครั้งอ่ะ เราก็ นี่ได้แล้ว ได้พรมมาแล้ว นี่ ก็จะอยู่บนนี้เลย เหมือนมันแบบที่ลับอะไรเงี้ย มีแบบไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย แล้วทีนี้ก็ได้พรมมาแล้วก็สามารถใช้เนี่ย บินทัวร์ทั้งแมปได้เลย นะ นี่ อย่างเช่นแบบเนี่ย อันนี้ก็บินมาดูอันสุดท้ายเลย เผื่อใครไม่เคยผ่านอะไรเงี้ยก็บินมา สามารถใช้พรมอันนี้บินมาดูใต้แมป ไอ้ทั้งแมปได้เลยนะ ว่าแบบมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบสงสัยตรงนั้นมันคืออะไรก็สามารถบินไปดูได้ ก็มีพรมแล้ว แต่ว่าก็ ประมาณนี้นะครับนะ ให้สอนอะไรอีกก็สามารถบอกมาได้ครับนะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย